สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับรายการนี้ออกเสนอเป็นประจำนะครับทุกคืนวันอาทิตย์นะครับทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะครับทาง TNN 2 True Vision 8 นะครับพบกับผมอนุสรณ์ ธรรมใจได้นะครับเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระซึ่งเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวในกิจการพลังงานนะครับคืนนี้ถ้าเราจะไปพูดคุยในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับ กิจการปิโตรเลียมขั้นพื้นฐานเลยนะครับรวมทั้งกิจการก๊าซธรรมชาติกับผู้บริหารที่อยู่ในวงการนี้มายาวนานนะครับคุณณัฐชาติ จารุจินดาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับคุณณัฐชาติ จารุจินดานะครับประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาตินะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้บริหารที่เชี่ยวชาญในกิจการพลังงานเดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องราวของกิจการเหล่านี้นะครับในปีหน้าทิศทางแนวปีหน้าปี57ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณณัฐชาติครับ
สวัสดีครับท่านสอนครับ
ครับ ทิศทางของกลุ่มธุรกิจทางด้านปิโตรเลียมเนี่ยนะครับขั้นต้นเนี่ยปี57จะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็ต้องเรียนให้ดร.ทราบว่าภารกิจนะครับหลักของกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยนะครับก็คือในส่วนที่เราดูแลที่เกี่ยวข้องไปทางด้านที่เกี่ยวข้องกับด้านทรัพยากรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มนี้ก็จะรวมทั้งปตท.สผ.นะครับซึ่งมีหน้าที่ในการสำรวจและผลิตก๊าซและน้ำมันนะครับ
ครับ ฮะ
ในเรื่องของถ่านหิน
ครับ
นะครับในเรื่องของเราจัดกลุ่มพวก การปลูกปาล์มนะครับเพราะถือเป็นวัตถุดิบขั้นต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมถึงธุรกิจก๊าซธรรมชาติทั้ง ตลอดสายโซ่อุปทานของก๊าซธรรมชาติทั้งหมดอันนี้เราจัดเป็นกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจหลักเราเนี่ยก็คือสร้างความมั่นคง
ฮะ ครับ
ทางด้านการพลังงานให้กับประเทศนะครับเป็นหลักนะครับ
ก็คือให้มีแหล่งพลังงานที่ชัดเจน
ให้มีพลังงาน
เพียงพอ
เพียงพอต่อความต้องการของการใช้ในประเทศนะครับในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมครับ
ต่อการใช้ ครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลัก
ใช่ครับ
ที่เหลือเนี่ยถึงจะส่งออกบ้างส่งออกนี่มีบ้างไหมฮะ
ในแง่ของก๊าซธรรมชาตินี่ไม่มีครับ
ฮะ แต่ว่าธุรกิจอื่นนะฮะมีไหมฮะ
เพราะว่า ถ้าในสาย
แหล่งพลังงานอื่น
ต้องเรียนว่าอย่างสมมติการที่เราไปสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซในต่างประเทศนะครับ
ฮะ ครับ
ไม่ได้จำเป็นเสมอไปว่าเราต้องเอาทั้งน้ำมันและก๊าซนั้นกลับมาบ้านเรา
ครับ
นะครับ
อืม
การสร้างความมั่นคงอาจจะเป็นการโดยการสร้างความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับก็คือเอาก๊าซที่เราเป็นเจ้าของและผลิตได้ต่างประเทศนี้ก็ขายที่ต่างประเทศ
ครับ
นะครับด้วยความสะดวกในแง่ของ การรับจ่ายต่างๆนะครับแต่ส่วนไหนที่เราสามารถนำเข้ามาในประเทศได้
ครับ ครับ
เราก็จะเอาเข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างความมั่นคงในรูปหนึ่งนะครับ
ฮะ ทีนี้ขั้นต้นเนี่ยมันก็ต้องดูแลให้ดีทีนี้ขั้นกลางขั้นปลายที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างฮะ
ครับ ปัจจุบันในปตท.
ธุรกิจ
เราก็จะแบ่งเป็นขั้นต้นกับขั้นปลายเท่านั้นนะครับก็คือขั้นปลายนี้ก็คือถ้าในสายของน้ำมันเนี่ยนะครับ
ครับ
ขั้นต้นก็คือการสำรวจและผลิตน้ำมัน
ครับ
ตั้งแต่เอาน้ำมันเข้ามาจนถึงโรงกลั่น
อืม
นะครับอันนั้นเรานับเป็นขั้นปลายละ
ครับ
นะครับบางที่เขาจะจัดโรงกลั่นเป็นขั้นกลาง
อืม
แต่เราถือว่าโรงกลั่นเนี่ยเป็นขั้นปลายละ
ขั้นปลายอ่า
กลั่นออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูปไปเข้าช่องทางจัดจำหน่ายจนถึงผู้บริโภคอันนี้เป็นขั้นปลายทั้งหมดนะครับในส่วนของปิโตรเคมีก็เช่นกันนะครับ
ครับ
สำหรับวัตถุดิบก็คือจะเป็นก๊าซธรรมชาติก็ดีหรือจะเป็นนับท่าที่นำเข้านะครับโรงปิโตรเคมีเราก็จัดเป็นขั้นปลายเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีตั้งแต่ปิโตรเคมีขั้นต้น
ฮะ
พวก โอลิฟินก็ดีและอะโรมาติกก็ดีนะครับเอทิลีนโพรพิลีนต่างๆจนกระทั่งจะออกมาจนถึงเม็ดพลาสติก
ครับ ครับ
นะครับจนถึงผู้บริโภคนะครับอันนั้นยกเว้นโรงงานพวกขึ้นรูปพลาสติกอันนั้นจะเป็นลูกค้าปลายทางนะครับ
ฮะ ครับทีนี้ไอ้มูลค่าทางธุรกิจที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ขั้นปลายมากกว่าขั้นต้นใช่ไหมขั้นต้นเนี่ยเหมือนกับหาวัตถุดิบหาแหล่งพลังงานทำนองนั้นหรือเปล่าฮะหรือไม่ใช่
ลักษณะอย่างนั้นครับในลักษณะของปตท.คืออะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของการสร้างความมั่นคง
ครับ
นะครับก็จะค่อนข้างไปอยู่ทางด้านขั้นต้นเยอะ
อืม
อะไรที่เป็นสร้างความมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจ
มูลค่าที่สูงขึ้น
มูลค่าที่ทำเพราะว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในประเทศ
ครับ
อย่างก๊าซธรรมชาติเนี่ยถ้าเราไปใช้แค่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยมันก็คือเผาแล้วหมดไป
ครับ
แต่ถ้าไปต่อยอดทำปิโตรเคมีเนี่ยมูลค่าเพิ่มมันขึ้นมาเป็นหลายสิบเท่านะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรประเทศอันนี้ก็ไปอยู่ขั้นปลาย
ครับ ครับทีนี้การลงทุนเนี่ยการลงทุนตรงธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นกับขั้นปลายเนี่ยอันไหนลงทุนมากกว่ากันฮะใช้เม็ดเงินมากกว่ากัน
จริงๆแล้วถ้าดูเนี่ยขั้นต้นเนี่ยจะค่อนข้างใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าดูในแผนของปตท.สำรวจและผลิตนะครับ
ครับ
ในแผน5ปีเนี่ยก็คือตั้งเป้าต้องการ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับขณะนี้เนี่ยเรามีสัดส่วนในการที่เราเป็น เจ้าของน้ำมันหรือก๊าซเองเนี่ยที่ผลิตอยู่ในประมาณสัก 300,000 บาร์เรลต่อวัน
ครับ
นะครับเราตั้งเป้าขึ้นไปต้องการให้ไปถึง 600,000 บาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเรามองว่าในการที่จะเพิ่มจาก 300,000 ไป 600,000 เนี่ยในช่วง 5 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินลงทุนขึ้นไปถึงประมาณสัก 8-9 แสนล้านบาท
อันนี้คือต้องหาแหล่งพลังงานที่ชัดเจน
ใช่ครับเพราะแหล่งพลังงานนับแต่ละวันนี้ก็จะหายากขึ้นแพงขึ้น
ฮะ
นะครับ
ทีนี้ทิศทางในปี57เนี่ยเราจะมุ่งไปทางไหนฮะ
ก็ยังเป็นตามกรอบใหญ่นะครับคือปตท.เนี่ยเราจัดทำแผนเราจะทำแผนมีแผนระยะยาวถึง
ครับ
20 ปีนะครับแล้วก็แผน 5 ปีซึ่งกรอบใหญ่ก็คือเน้นในเรื่องของสร้างความมั่นคงเราตั้งเป้าไว้หมดละไม่ว่าจะเป็นสำรวจและผลิตต้องมีให้ได้ 600,000 บาร์เรลต่อวัน
ครับ
ก๊าซธรรมชาติต้องมีปริมาณเท่าไหร่นะครับต่างๆพวกนี้ก็จะมีแผนรองรับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยก็เป็นการดำเนินการไปตามแผนอันนั้นนะครับ
ครับ
งานเร่งด่วนเฉพาะ กิจก็จะมีบางเรื่องนะครับอย่างเช่น บางเรื่องที่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมองว่าค่อนข้างมีความสำคัญนะครับในเรื่องการสร้างความมั่นคงเรื่องพลังงานก็คือ ต้องเรียนว่า ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยก็เริ่มเราผลิตมา30 กว่าปีเริ่มเข้าอยู่ในช่วงที่เริ่มมีการลดถดถอยลง
ครับ
นะครับสิ่งที่จะมาทดแทนความต้องการในประเทศได้คือการนำเข้าก๊าซธรรมชาติในรูปของ LNG
ครับ
Liquefied Natural Gas เนี่ยนะครับซึ่งก็ต้องจัดซื้อมาจากที่ไกลๆ
ฮะ
เราต้องมีการลงทุนในเรื่องการสร้าง คลังนำเข้าเพื่อรองรับอันนี้ก็เป็นภารกิจที่เราต้องรีบดำเนินการต่อให้เสร็จนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับซึ่งต่อไปประเทศเราเนี่ยปัจจุบันเราในด้านก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราพึ่งพาตัวเองจากก๊าซจากอ่าวสักประมาณ
ครับ
80% อีกประมาณสัก 17% เนี่ยเรานำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมา
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีการนำเข้าในรูป LNG แค่ประมาณสัก 3-5% แต่ถ้าเรามองไป
ครับ
5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนี่ยตัวเลขอาจจะกลับกัน
ครับ
นะครับต่อไปเนี่ยเราต้องนำเข้าประมาณครึ่งครึ่ง
ฮะ
ที่ในรูป LNG
ครับ
นะครับต่อไปต้องเป็น 80% เป็น LNG
ครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรปัจจัยในอนาคต
ใช่ครับ
แล้วก็ยุทธศาสตร์ของปตท.ก็จะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่มันปรับเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งเรามีแผนระยะยาวอยู่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาสนทนากันต่อในแง่ของแผนยุทธศาสตร์ของธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นนะฮะ ปี57ถึงปี61เลยนะครับพักกันสักครู่ครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย ผมว่า มีเพียงสติของคนขับเท่านั้นที่จะทำให้อุบัติเหตุน้อยลง เหมือนคนขับรถในหลายประเทศ ที่ทั้งชีวิตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เพราะพวกเขารู้ดีว่า หน้าที่ของตัวเองไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
กลับมาสนทนากันต่อนะครับในช่วงที่2นะครับคุณณัฐชาติครับแผนยุทธศาสตร์เนี่ยคือปตท.เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำที่มีการวางยุทธศาสตร์ระยะยาวค่อนข้างดีจนเป็นที่ยอมรับนะฮะทีนี้ในส่วนของธุรกิจขั้นต้นเนี่ยธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นเนี่ยเรามีแผนยุทธศาสตร์ยังไงฮะ ตั้งแต่ปี57ถึงปี61
ก็ เราจะแยกเป็นแต่ละกลุ่มธุรกิจนะครับอย่างสำรวจและผลิตเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนแล้วก็คือตั้งเป้าในเรื่องของปริมาณการผลิตนะครับขึ้นไปให้ได้
ฮะฮะ ครับ
600,000 บาร์เรลต่อวันนะครับขณะเดียวกันตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเราต้องมีปริมาณสำรองเนี่ยอย่างน้อย 10 ปีนะครับเรียกว่า
ฮะ
reserve ต่อ production เนี่ยนะครับต้องไม่น้อยกว่า 10 นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าของปตท.สผ.เพื่อจะให้เกิดความมั่นคงทางด้านพลังงาน
ฮะ ครับ
นะครับ ทางด้านธุรกิจก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็คือเรื่องการ เร่งในการทำสัญญาเทอมแบบสัญญาระยะยาวนะครับในเรื่องการจัดหา
ครับ
LNG เข้ามารองรับ เร่งการทำ คลังนำเข้า
ครับ
ขยายจาก 5 ล้านตันเป็น 10 ล้านตันนะครับ ขึ้นมาต้องเรียนว่าพวกโครงการพวกนี้ นับตั้งแต่ตัดสินใจลงมือจนถึงขึ้นเป็นรูปร่างคลังเนี่ยบางครั้งใช้เวลาถึงประมาณ 8 ปี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ฉันต้องวางแผนระยะยาว
การวางแผน ระยะยาวนะครับเรามีโครงการที่เป็นการขยายเครือข่ายของก๊าซธรรมชาติซึ่งปัจจุบันเนี่ยกระจุกอยู่ในเฉพาะภาคตะวันออกกับภาคกลางนะครับเราก็มีโครงการที่จะวางท่อต่อไปถึงจังหวัดนครสวรรค์นะครับไปจนถึงจังหวัดนครราชสีมาครับก็เพื่อเป็นการกระจาย
ฮะ ครับ ฮะ
ในเรื่องของการที่จะเอาก๊าซธรรมชาติเนี่ยไปพัฒนา
ตามภูมิภาคต่างๆ
ตามภูมิภาคมากขึ้นกระจายออกไปมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของถ่านหินนะครับซึ่งก็เป็นธุรกิจที่เราจัดเป็นกลุ่มทางด้านขั้นต้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะถ่านหินเนี่ยก็
ฮะ
จะเรียกว่าเป็นพลังงานในอนาคตอันหนึ่งก็ได้เพราะว่า
ครับ
เราพูดถึงน้ำมันเราพูดถึงว่ามีสำรองอีกประมาณสัก60 ปี
ครับ
ก๊าซธรรมชาติอาจจะสัก80 ปี90 ปีแต่ถ่านหินนี่มีมากกว่า120 ปีงั้นเนี่ยต่อไปก็ต้องไปในทิศทางนั้นเนี่ยเราก็เตรียมการไว้ก่อนคราวนี้เราก็มีตั้งบริษัทที่ทำในเรื่องถ่านหินอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ กำลังผลิตอยู่ประมาณสัก 11-12 ล้านตันต่อปี
ครับ
เราก็ตั้งเป้าใน 5 ปีเนี่ยอยากจะขึ้นไปถึงประมาณสัก 38 ล้านตันต่อปีนะครับ
ครับ แต่ในประเทศนี่ไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ต้องไปหาแหล่งต่างประเทศแหล่งต่างประเทศตอนนี้ก็มีอินโดนีเซีย
ใช่ครับ อินโดนีเซียครับที่ถ่านหินเยอะนะครับที่เรามอง
ฮะ ฮะที่ลาวเราไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มีครับเราก็จะมีของที่เอกชนเข้าไปทำนะครับ
ทีนี้การดำเนินการระหว่างของเอกชนก็ดีของปตทก็ดีเนี่ยเรา มีการประสานงานอะไรกันไหมฮะ หรือว่าต่างคนต่างดำเนินธุรกิจไป
ธุรกิจเป็นธุรกิจที่เสรีนะครับเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยมีภารกิจในเรื่องของการสร้างความมั่นคง
ฮะ ทางด้านพลังงาน
เรา ด้านพลังงานเราก็มองว่าสัดส่วนแค่ไหน
ครับ
ที่ปตท.ควรจะเข้าไปมีส่วนร่วม
ฮะ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ ครอบเขาเรียกว่าครอบงำผูกขาดตลาดนะครับแต่ขณะเดียวก็ไม่เอาประเทศไปอยู่ในจุดเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพยายาม
ผูกขา ด ครับ
อยู่ประมาณสักขณะนี้เราอยู่ประมาณสัก 30-40%
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าเป็นระดับที่เหมาะสมนะครับแต่ถ้าเกิดมีภาวะวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เปอร์เซ็นต์เหล่านี้ก็อาจจะขยับขึ้นไปได้
ครับทีนี้การลงทุนของปตทเนี่ยมันน่าจะต่างจากเอกชนถูกไหมครับเพราะเรามีภารกิจเนี่ยในแง่ของภารกิจของรัฐใน การสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานในขณะเดียวกันเราก็ต้องแสวงหากำไรด้วยเพราะว่าเราเป็นบริษัทที่จดทะเบียน
ใช่ครับ ใช่ครับ จดทะเบียนเลยครับ
แต่ของเอกชนนี่คือแรงจูงใจทางด้านกำไรเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือปตทเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ซึ่งจะต้องทำเหมือนกันก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม
อ๋อใช่ครับ
จากนั้นยุทธศาสตร์ ในระยะยาวเนี่ย เราวางตรงนี้ไว้ยังไงเวลาเราไปลงทุนเราไปหาแหล่ง พลังงานขั้นต้นเนี่ยเราวางยุทธศาสตร์เรื่องการอนุรักษ์พลังงานควบคู่ไปด้วยยังไงฮะ
เรามองนะครับว่าเดี๋ยวนี้ภาคประชาสังคมนะครับการยอมรับของสังคมเนี่ยเราถือเป็นเราเรียกว่าเป็น license to operate นะครับ ไม่ว่าเราจะทำดีขนาดไหนนะครับแต่ถ้าสังคมไม่ยอมรับเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้
ฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโครงการอย่างนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าไปดูแลเรื่องสังคมชุมชนซะตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ว่าเราจะไปในอินโดนีเซีย
ครับ
หรือในเมียนมาหรือในประเทศอื่นก็ตามเนี่ยเราจะปูพื้นด้านการดูแลสังคมสร้างการยอมรับในสังคมให้เกิดขึ้นก่อน
การดูแลสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้มันเป็น ขั้นพื้นฐานต่ำสุด
ความรับผิดชอบพื้นฐานเลย
เดี๋ยวนะที่ว่าเราจะต้องทำอะไรก็ตามไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะ
ซึ่งที่เราไปลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือพม่าเนี่ยไม่มีประเด็นปัญหาพวกนี้ใช่ไหม
ไม่มีประเด็น
ก็คือคนในพื้นที่ยอมรับ
ครับอย่างในพม่านี่เราก็ไปเน้นในเรื่องของการ
อยู่ร่วมกัน
ส่งเสริมการศึกษานะครับปัจจุบันก็มีเด็กพม่าเข้ามาเรียนอยู่ที่โดยทุนของเราอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยจำนวนหนึ่ง
ฮะ ฮะ
สักวันหนึ่งก็เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพส่งกลับไปพัฒนาประเทศเขา
ครับ
พวกอย่างนี้ครับ
ได้ครับ และธุรกิจทางด้านก๊าซธรรมชาตินะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของไทยใช่ไหมแต่ตอนนี้เราส่วนมากเราก็ใช้ก๊าซธรรมชาติเรามีการสำรวจเรามีการไปหา
ครับ ครับ
แหล่งเพิ่มเติมเพื่อจะให้เกิดความมั่นคงยังไงฮะเอาปี57ก่อน
57ก็เป็น นอกจากที่ผมพูดเรื่อง LNG นะครับเรื่องนำเข้าหรือขยายท่อแล้วเนี่ยสผ.ก็มีหน้าที่หลักในการที่จะหาก๊าซนะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งต้องเรียนว่าแต่ละแหล่งนี้ก็ค่อนข้างใช้เงินค่อนข้างสูงนะครับเราเพิ่งไปลงทุนที่ทางโมซัมบิกนะครับซึ่งใช้เงินประมาณเกือบ
ฮะ ครับ
60,000 ล้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นแหล่งที่อาจจะมีทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซ
ครับ ฮะ ฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยสผ.เองนะณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีโครงการอยู่ในต่างประเทศถึง 42 โครงการใน 13 ประเทศนะครับซึ่งเป็นน้ำมันบ้างเป็นก๊าซบ้าง
ครับ อืม อืม
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อที่จะสร้างความมั่นคง
ความมั่นคงให้เกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าทางด้านธุรกิจเราก็ให้น้ำหนักตรงนั้นด้วย
ต้องแยกกันครับถ้าอย่าง
ฮะ
ถ้าเราไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยเราก็มองด้านธุรกิจเป็นหลักควบคู่ไปแต่ถ้าอย่างหนึ่งที่ผมพูดว่ามันจะเป็นท่อก็ดีเป็นคลังนำเข้าก็ดี
ฮะ ฮะ ฮะ
อันนี้เรื่องความมั่นคงเป็นอันดับหนึ่งก่อน
อันดับหนึ่งก่อน
เพราะฉะนั้นผลตอบแทนเนี่ยเราไม่ได้มองผลตอบแทนนำหน้านะครับผลตอบแทนก็คือแค่ให้
ฮะ
คุ้มกับต้นทุนทางการเงินของเงินที่เราไปใช้เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นเอกชนธรรมดาเนี่ยคงไม่มีใครไปลงทุนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ลงทุนเป็นหลักแสนล้านเพื่อจะให้ได้ผลตอบแทนไม่ถึง 10% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าปตท.ก็มีบทบาทในการที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานควบคู่กับการที่จะทำกำไรด้วยแต่ว่าเป็นการกำไรที่รับผิดชอบต่อสังคมนะฮะในฐานะที่เป็นบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ วันนี้เราก็พูดคุยกันได้สาระพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็ ไปติดตามช่วงกินเที่ยวทั่วไทยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาคุยกันต่อนะฮะในเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจก๊าซธรรมชาติแล้วก็ธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นนะฮะว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีความเสี่ยงมีโอกาสอะไรรออยู่ข้างหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐชาติ จารุจินดานะครับที่มาสนทนากันครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็ ไปพบกับช่วงกินเที่ยวทั่วไทยครับ
บนถนนที่สองข้างทางเต็มไปด้วยอันตราย คนขับรถอย่างเรายิ่งต้องมีสติ เพราะหน้าที่ของเรา ไม่ใช่แค่ขนส่งสินค้าให้ถึงจุดหมาย แต่ต้องรับผิดชอบให้ทุกชีวิตบนถนน ได้กลับไปหาคนที่รัก อย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ของพลังงานวันนี้ค่ะช่วงนี้นะคะน้ำก็ยังอยู่ในหัวหินอยู่ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากทะเลนะคะ มาสู่ไร่องุ่นบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำอยู่ที่ไร่องุ่นหัวหินฮิลค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ อยู่ท่ามกลางขุนเขานะคะ แล้วก็ไร่องุ่นที่กว้างสุดลูกหูลูกตาค่ะ ซึ่งไร่องุ่นหัวหินฮิลนะคะ สร้างมาจากคอกช้างเก่านั่นเองค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้ค่ะสมัยก่อนค่ะ มีการเลี้ยงช้างป่านะคะ สายพันธุ์เอเชียไว้ด้วย ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ปรับเปลี่ยนค่ะมาเป็นไร่องุ่นค่ะ ซึ่งเป็นสายองุ่นที่ไร่องุ่นที่เป็นสายพันธุ์องุ่นที่ดี แล้วก็ผลิตไวน์ที่ระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นเชื้อสายของคนไทย 100%ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำจะอาสาพาท่านผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวชมนะคะ ซึ่งไร่องุ่นของที่หัวหินฮิลแห่งนี้นะคะ กว้างสุดลูกหูลูกตาถึง 1,400 ไร่เลยทีเดียวค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศจากทะเลนะคะมาสู่ขุนเขาท่ามกลางไร่องุ่นแบบนี้โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวน์ชั้นเลิศนะคะ ระดับโลกฝีมือคนไทย 100%ด้วยค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เหมือนน้ำค่ะ สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ไร่หัวหินฮิลค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ ที่ให้บรรยากาศนี้อบอุ่นและก็โรแมนติกมากๆค่ะ กับไร่หัวหินฮิลนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเครื่องสำอาง BSC ด้วยค่ะ ที่ทำให้พิธีกรสวยใสตลอดทั้งวันแบบนี้นะคะ ต้องขอตัวค่ะ ไปเที่ยวไร่องุ่นก่อนนะคะ เจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา1ทุ่มตรงค่ะ กับรายการพลังงานวันนี้นะคะ ที่ช่อง TNN 2 True Vision 8 ค่ะ เจอกันได้ใหม่ว่าน้ำนะคะ จะพาคุณไปเที่ยวนะคะ ไปกินที่ไหนบ้าง ทุกวันอาทิตย์อย่าลืมมาเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย